Chanel นี่ ตอนแรกที่ว่าจะซื้อวิกใช่ไหม จะซื้อวิกมาใส่ใช่ไหมน้อย แต่ว่าคนที่ใส่วิกอะ หัวล้านนะจ๊ะ เพราะว่าหนังศีรษะมันไม่ได้ระบายอะ ใช่รัก ได้ ได้ค่ะ ใช่ แต่ถ้าเราใส่แบบชั่วคราวอะได้เหมือนใส่แบบว่าใส่เวลาไลฟ์อะเธอ เราใส่เวลาไลฟ์หรือว่าใส่เวลา ไปเที่ยว คือแบบจะอยากแบบเราอยากได้รูปสวยๆอย่างเงี้ยดีไหม ไม่ซื้อ บ่อนี่คือบ่อยากเสียเงิน เบ เบ เพิ่งรู้จักคุณค่าของเงิน เพิ่งรู้เหรอ แกหมดจะ TikTok ไปเยอะแล้วนะแกอะ แกจะมาเพิ่งรู้ 100 open ฉัน open ให้คุณอยู่แล้วคุณแค่ส่งของขวัญมาฉันก็จะ open ให้คุณเลยค่ะ คุณไม่ต้องมาสั่งฉันว่าให้ฉัน open แค่คุณโยนของขวัญมาฉัน open ให้คุณเลยค่ะ ฉันก็มี ไอ้นี่ของฉันเหมือนกัน ถ้าคุณอยากให้ฉันเปิดคุณก็ต้องส่งของขวัญให้ฉันก่อนถูกไหมคะ แต่คุณไม่มีคุณอย่ามาสั่ง เดี๋ยวฉันจะตบคุณด้วยปาก น่าเก่งมากน้อง เบบี ฉันไม่ได้ว่าคุณนะฉันว่าคนที่มาสั่งฉันโดยที่แบบเขาไม่ได้ให้ของขวัญนะ ฉันก็เลยต้องว่าเขา น้อยเที่ยงและ ใจร้าย ฉันตบ ปากฉีก แน่ คอยดู ค่ะ ฉันไม่ใช่คนใจร้ายฉันคนใจดี ตบด้วยลิ้น แบบ ไอ้หอย ไอ้หอยเอ้ย Baby เขาบอกให้ฉันตบคุณด้วยปากไหนตบคุณด้วยลิ้นนะเขาบอกให้ฉันนะตบคุณด้วยลิ้นนะ ไม่มีลูกนะไม่มีแบบนั้นหรอกผมก็แค่ต้องการให้คุณช่วยให้ผมรวยรวยรวยมากๆไงที่รัก โอเค baby ฉันตกลงฉันจะให้คุณรวยมากๆ